5 ตัวเน้นชัวร์ประจำวันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคม 2568 นะครับ วันนี้อยู่กับเซมบูมบอลเต็งเหมือนเช่นเคยครับเพื่อนๆครับ มาไปดูกันบ้างเมื่อวานกันสักหน่อยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ คู่แรกนะครับนอร์เวย์เอาชนะอิสราเอลไป 5-0 นะครับต่อนอร์เวย์ 2 ลูกกินเต็มสบายๆครับ คู่ที่ 2 ตุรกีบุกไปเอาชนะบัลแกเรีย 6-1 นะครับต่อตุรกีลูกครึ่งควบ 2 ก็สบายๆครับคู่ที่ 3 นะครับผมโปรตุเกสชนะไอร์แลนด์ 1-0 ครับคู่นี้อยู่รองไอร์แลนด์ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งก็กินสบายๆเหมือนกันครับแต่หลังจากนั้นนะฮะคู่ที่ 4 ครับผมสเปนชนะจอร์เจีย 2-0 นะครับต่อสเปน 2 ลูกครึ่งปีนี้โดนเต็มนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับน่าเสียดายมากๆเลยนะอิรักเอาชนะอินโดนีเซีย 1-0 ครับผมให้อยู่รองอินโดครึ่งควบลูกอันนี้โดนครึ่งหูนะครับที่บอกว่าน่าเสียดายคืออินโดนีเซียเล่นดีมากเลยนะแต่ว่าแหมนะตามนั้นนะครับเสียดายครับเพื่อนบ้านเราเองนะผลงานคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับส่วนในไลน์แอดนี่ผมเน้นพิเศษให้ที่นอร์เวย์นะครับผมก็กินเต็มไปตามระเบียบนะฮะตั้งแต่ช่วง 5 ทุ่มเลยชิลๆครับผมซึ่งณตอนนี้นี่ผมให้เข้ากันติดต่อมาเนี่ยหลายวันมากนะตั้งแต่ 28 กันยาจนบัดเนี้ยยังไม่มีพลาดสักบินเลยนะมีเจ้าไปบินเดียวที่เหลือเข้าหมดเลยนะครับช่วงนี้ใครอยากตามผมก็ตามได้นะทักมาสอบถามคุยกันหลังไมค์ได้ทางไลน์แอดบอม88นะครับอ๋อแล้วก็อีกเรื่องนะครับกิจกรรมทายผลสกอร์ชิง iPhone 17 นะผมย้ำทุกคลิปเลยจะได้มาร่วมกิจกรรมให้ทันกันเพราะว่าใกล้จะคลอดกิจกรรมนี้แล้วนะครับผมใครสนใจอยากเข้าร่วมสนุกนะครับสอบถามมาหลังไมค์ได้เลยทาง LINE แอดบอม88เช่นกันนะครับนอกจากจะชิง iPhone แล้วนะฮะเรายังมีแจกเงินรางวัล 3,000 บาททุกเดือนอีกด้วยนะเพราะฉะนั้นนะเพื่อนๆผมพูดเลยคุ้มอยู่กับผมเนี่ยมีแต่ได้กับได้นะครับทักมาคุยกันได้แล้วกันว่ากติกาเป็นอะไรยังไงตอนนี้คนเริ่มเข้ากลุ่มกันได้ประมาณสัก30 คนละนะฮะอยากให้เริ่มพร้อมกันสัก 40-50 คนเดี๋ยวจะได้ไปลุยด้วยกันนะเพื่อนๆนะแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับกดติดตามกด subscribe ไว้ได้เลยช่องผมเนี่ยทำมาแล้วเนี่ยประมาณเกือบ5 ปีนะ4 ปีกว่าๆนะครับก็อยากให้เพื่อนๆที่ยังไม่ได้รู้จักผมดีนะครับผมได้ไว้ใจแล้วก็เชื่อใจผมได้นะรับรองว่าอยู่กับผมยังไงปลอดภัยแน่นอนนะครับโอเคมาเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลทั้ง 5 คู่วันนี้ดีกว่าเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับส่วนยุโรปทั้ง 5 คู่เลยนะฮะ2คู่เตะรอบ 5 ทุ่มอีก 3 คู่เตะรอบตี 1:45 นาทีเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะทำกำไรได้หรือเปล่านะครับไป คู่แรกนะครับผมเวลา 5 ทุ่มตรงครับเราไปกันที่กลุ่ม G นะครับผมเนเธอร์แลนด์ครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติฟินแลนด์นะครับโดยในวันนี้เนี่ยจะเตะกันที่โยฮันครัฟอารีนากรุงอัมสเตอร์ดัมนะครับโดยทางฝั่งของเจ้าถิ่นเนเธอร์แลนด์ครับปัจจุบันเนี่ยเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม G ครับ5นัดผ่านไปมี 13 คะแนนนะครับยิง 18 เสีย 3 ครับประตูได้เสียบวก 15 ลูกพวกเขาเนี่ยชนะไป 4 ครับเสมอแค่เกมเดียวครับคือการเปิดบ้านเสมอโปแลนด์ 1-1 นอกนั้นชนะทั้งหมดเลยนะฮะโดยเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปเอาชนะมอลตาได้เละเทะครับ 4-0 ผลงานดีเกมรุกยอดเยี่ยมนะครับส่วนทางฝั่งของฟินแลนด์ครับปัจจุบันรั้งอยู่อันดับที่ 3 ครับ6นัดผ่านมามี 10 คะแนนครับยิง 8 เสีย 9 ประตูได้เสียติดลบอยู่ 1 ลูกนะครับเกมล่าสุดเนี่ยชนะลิทัวเนียได้ครับ2-1 หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเขาแพ้รวด ทุกเกมเลยนะครับผมให้กับโปแลนด์ในเกมเยือน1-3 แล้วก็มีกระชับมิตรครับแพ้นอร์เวย์ไปด้วย0-1นะครับผมก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ของฟินแลนด์เนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าโปแลนด์เองเนี่ย หมายถึงทีมอันดับ2อย่างโปแลนด์นะครับคือแต้มเท่ากันก็จริงแต่ก็แข่งน้อยกว่าอยู่1เกมนั่นเองฮะอีกทั้งสถิติของฟินแลนด์ครับในการเจอกับทีมกังหันสีส้มนะครับผมโอ้โหต้องบอกว่าเอาแค่เฉพาะ ถัดจากปี 2000 มานะเป็นต้นมาเนี่ย20 กว่าปีครับผมเจอกันทั้งหมดเลยนะครับแค่ 5 ครั้งเท่านั้นครับเนเธอร์แลนด์ชนะทุกเกมโดย 2 เกมหลังสุดครับเนเธอร์แลนด์เอาชนะได้2-0นะครับครั้งล่าสุดเกิดขึ้นในรายการนี้แหละนะฮะผมในเกมที่ฟินแลนด์เป็นเจ้าบ้านเจอกับเนเธอร์แลนด์เมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็เป็นเนเธอร์แลนด์บุกไปเอาชนะได้2-0นะครับ head to head สู้กันไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะฮะคราวนี้มาดูสภาพความพร้อมกันบ้างครับผมเจ้าถิ่นเนเธอร์แลนด์ครับวันนี้เนี่ยกุนซือใหญ่โรนัลด์คูมันครับสภาพทีมถือว่าโคตรสมบูรณ์เลยนะขาดแค่ทางด้านของควินเทนทิมเบอร์นะครับผมเป็นแค่รายเดียวคือกองกลางจากเฟเยนูร์ดนอกนั้นตัวหลักๆที่เล่นอยู่ในลีกยุโรปใหญ่ๆครับไม่ว่าจะเป็นเยเรมี่ฟิมปงนะครับผมจากลิเวอร์พูลรวมถึงโคดี้กักโบด้วยนะสองนักเตะจากลิเวอร์พูลนะครับวาลเวกฮอสนะครับผมจากไอแย็กซ์นะครับไรอันกาเวนแบดนะครับทางเทนี่ไรยินเดอร์นะครับผมแล้วก็เฟรงกี้เดจองแม้กระทั่งเกมรับอย่างเฟอร์กิลฟันไดนะฮะเดนเซดุมฟรีอะไรพวกนี้พร้อมลงสนามก็ได้ทั้งหมดเลยครับคือแบบโอ้โหนี่เฉพาะนักเตะลิเวอร์พูลอย่างเดียวที่ผมเห็นนะตอนนี้นี่ปาเข้าไป 1 2 3 4 คนแล้วนะฮะนี่มีแต่ของดีทั้งนั้นครับส่วนทางฝั่งของฟินแลนด์ทีมเยือนครับกุนซือยาคอบฟริสนะครับผมก็สภาพทีมถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์เช่นกันครับขาดจริงๆก็คือกองกลางอย่างเกลนกามาร่านะครับผมจากแรนเท่านั้นเองนอกนั้นลงสนามได้ครบครันนะครับโดยตัวที่น่าสนใจครับก็จะมีทางด้านของเลโอวอลต้านะครับผมที่เล่นอยู่ในสโมสรซิริอุสนะครับผมอาจจะเป็นตัว no name แต่บอกเลยว่าเล่นดีนะในรายการนี้นะครับรวมถึงแบ็กซ้ายอย่างโอลิเวอร์เอนแมนด้วยนะครับผมที่ค้าแข้งอยู่กับกลาสโกเรนเจอร์ขณะที่เกมรุกครับวันนี้เนี่ยก็จะใช้ทางด้านของเบนจามินคอลแมนนะครับที่เล่นอยู่ในสโมสรฮันโนเวอร์ของเยอรมันเป็นตัวหลักครับผมก็ต้องยอมรับว่าใน generation นี้ฟินแลนด์เนี่ยโอ้เกรดสู้ทางด้านของเนเธอร์แลนด์ไม่ได้เลยครับแล้วเนเธอร์แลนด์วันนี้เล่นในบ้านด้วยครับก็คงอยากจะปิด job ให้ได้เร็วที่สุดนะฮะเพราะถ้าเกิดวันนี้ชนะได้เนี่ยโอ้ต้องบอกว่าโอกาสเข้ารอบเนี่ยสูงแบบปี๊ดปาร์ตมากๆครับในกลุ่มนี้ต้องแข่งกันทั้งหมดเนี่ย8เกมครับแล้วเกมนี้เป็นเกมที่6ของเนเธอร์แลนด์ถ้าเนเธอร์แลนด์ชนะได้แล้วโปแลนด์สะดุดสักทีมหนึ่งเนี่ย ต้องบอกว่าแทบจะการันตีเลยเป็นแชมป์กลุ่มแน่ๆนะครับไม่ต้องไปเพลย์ออฟอะไรทั้งสิ้นดังนั้นวันนี้เชื่อว่าทางด้านของเนเธอร์แลนด์คงเน้นเป็นพิเศษแน่นอนและผมมองว่าด้วยศักยภาพตอนนี้นะครับความพร้อมหลายๆอย่างดีกว่าเยอะเชื่อว่ายังไงก็ชนะขาดลอยชัวร์ๆฮะแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าจะขาดลอยแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเปิดมาแพงเหลือเกินฮะ2ลูกครึ่งนี่ชนะ 2-0 ยังเสียเงินเลยนะครับแล้วผมก็เชื่อเหลือเกินว่าฟินแลนด์วันนี้ก็คงมาอุดเต็มที่ เอาผมว่าคู่นี้เสียงแตกแล้วกันนะแต่ผมว่าด้วยความที่เนเธอร์แลนด์ก็คงเน้นผลนะแล้วก็พวกเขาก็ยิงมาเยอะค่อนข้างเยอะมากๆแล้วนะครับแต่ในวันนี้เชื่อว่าชนะคงสุดแค่2ลูกไม่น่าเกินมากกว่านี้นะครับฟินแลนด์เองก็ไม่ได้กระจอกงอกง่อยขนาดนั้นนะฮะ 2-1 2-0 3-1 ทรงประมาณนี้นะครับคู่นี้ผมขอวัดใจนะครับเลือกอยู่รองทางฝั่งฟินแลนด์แล้วกันราคารอง2ลูกครึ่งนะครับ คู่ที่2เตะพร้อมกันครับเราไปกันที่แฮมเดนพาร์คนะครับผมกรุงกลาสโกครับวันนี้สกอตแลนด์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบลารุสนะครับเวลา 5 ทุ่มตรงในกลุ่ม C ครับผมสถานการณ์ปัจจุบันครับสกอตแลนด์เนี่ยมี7คะแนนจากการลงสนาม3เกมนะครับเท่ากับจ่าฝูงเดนมาร์กเลยแต่เป็นรองแค่ประตูได้เสียนะครับพวกเขายิง5เสีย1ประตูได้เสียบวก4 2นัดหลังสุดเนี่ยชนะรวดเลยนะครับผมโดยเป็นการบุกไปชนะเบลารุส2-0ไอ้ที่บอกว่าบุกไปชนะนี่คือเป็นสนามเป็นกลางนะเพราะว่าเบลารุสเองก็มีสถานการณ์สงครามนะครับส่วนเกมล่าสุดครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็น3คะแนนที่ล้ำค่ามากๆนะครับคือสกอตแลนด์เนี่ยเปิดบ้านเอาชนะกรีซไปได้3-1นะครับโอ้โหตัดคู่แข่งออกไปเฉยเลยนะฮะส่วนทางฝั่งของเบลารุสนะครับพวกเขาเนี่ยสถานการณ์ปัจจุบันในกลุ่มเนี่ยแพ้รวดทุกเกมครับ3เกมผ่านมานะครับยังไม่มีสักคะแนนครับและยิงได้1เสียไปถึง13ประตูได้เสียติดลบ12ครับโดยเฉพาะ เกมล่าสุดฮะแพ้เดนมาร์กแบบเละมากครับ0-6ครับไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะยิ่งดูจากเกมล่าสุดที่ขนาดเล่นสนามเป็นกลางยังแพ้สกอตแลนด์เลยครับแล้วแพ้แบบหมดรูปสู้ไม่ได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวดูฮะวันนี้ว่าจะแบบเอายังไงนะครับแล้วดูสภาพความพร้อมวันนี้ครับเจ้าถิ่นสกอตแลนด์ของสตีฟคลาร์กเนี่ย full team ไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวแบนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเชอดัมครับผมจอห์นแม็กกินบิลลี่กิลมอร์สกอตแม็กโทมิเน่หรือแม้แต่เกมรับครับผมอย่างแอนดรูโรเบอร์สันแล้วก็อารอนฮิกกี้รวมไปถึงจอห์นซุตตานะครับผมลงสนามมาได้หมดเลยครับคือแบบชุดใหญ่จริงๆครับส่วนฝั่งเบลารุสทีมเยือนครับผมกุนซือคาร์ลอส อลอสเฟอร์เรอร์นะครับผม เอาตรงๆเลยครับเบลารุสชุดนี้เนี่ยผมไม่รู้จักเลยครับและนักเตะบางตัวนี่คือเล่นแบบระดับแบบอย่างกองหน้าครับผมเมนิเซนโกเนี่ยเล่นอยู่กับปอร์โต้ครับแต่เป็นปอร์โต้บีอย่างเงี้ยนะคือมันเล่นอยู่ในแบบว่าลีกรองๆของยุโรปนะครับผมเป็นยุคที่เบลารุสเองไม่มีดาราเลยครับดังนั้นเนี่ยก็เลยคุณภาพสู้ไม่ได้แล้วดูจากแมตช์ก่อนครับที่เจอกับสกอตแลนด์เองเนี่ยผมลองไปดู stat ย้อนหลังนะที่แพ้ 0-2 เนี่ยขอโทษนะครับสกอตแลนด์เนี่ยครองบอล 73% เบลารุส 27% ครับโอกาสยิงสกอตแลนด์ 14 ครั้งตรงกรอบ 8 เป็นประตู 2 เบลารุสเนี่ยมีโอกาสแค่ 6 ครั้งตรงกรอบแค่ 3 นะครับผมแล้วก็ไม่มีโอกาสไหนที่แบบเป็นโอกาสแบบจังๆชัดเจนอีกด้วยนะฮะ คือต้องพูดตรงๆเลยว่ามันสู้กันไม่ได้จริงๆครับทุกมิติสกอตแลนด์เหนือกว่าหมดครับแถมวันนี้เล่นในบ้านด้วยโอ้โหมันยิ่งได้เปรียบเข้าไปใหญ่เลยครับ ก็นึกไม่ออกครับว่าเบลารุสเนี่ยจะเอาอะไรมาต่อกรนะวันนี้ผมว่าสกอตแลนด์กดยับเลยนะครับแล้วยิ่งสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็ต้องการประตูได้เสียด้วยนะครับสังเกตได้เลยแต้มเท่าเดนมาร์กเลยนะแต่เป็นรองประตูได้เสียครับวันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สกอตแลนด์เนี่ยจะไล่ยำใหญ่ใส่เบลารุสนะครับผมจนยับนะผมว่าวันนี้ 3-4 ลูกน่าจะมีให้เห็นนะครับอัตราต่อรองแพ้ที่1 2 ลูกควบ2 ลูกครึ่งแต่ผมว่าคู่นี้ยิงขาดแน่ๆนะชอบเจ้าถิ่นครับทีมดังจากแดนวิสกี้สกอตแลนด์วันนี้น่าจะยิงกระจุยแน่นอนอยู่ต่อไปเลยครับราคา2 ลูกควบ2 ลูกครึ่งครับ ถัดมาคู่ที่3ครับเราไปกันที่รอบตี 1:45 กันบ้างครับไปที่กลุ่ม L ครับวันนี้โครเอเชียเจ้าบ้านครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของยิบรอลตานะครับผม ฟังแค่ชื่อทั้ง2ทีมนี่ก็แหมละเอียดใจแทนทีมเยือนนะครับโดยสถานการณ์ปัจจุบันครับผมทางฝั่งโครเอเชียครับ5นัดผ่านมามี13คะแนนนะครับชนะ4เสมอ1ครับผมยิง17เสีย1ประตูได้เสียบวก16ครับเสียประตูแค่ลูกเดียวเท่านั้นเองนะครับผมเก็บคลีนชีทได้ตลอดเลยและชนะมาโดยตลอดครับเพิ่งจะมาเสมอเกมล่าสุดนี่เองจากการบุกไปเสมอกับสาธารณรัฐเช็กนะฮะ0-0ซึ่งก็ไม่เสียหายอะไรเลยนะครับเพราะว่าพวกเขาก็ยังนำเป็นจ่าฝูงต่อไปส่วนเช็กก็เป็นรองจ่าฝูงนั่นเอง1ประตูที่เสียครับคือการเปิดบ้านเอาชนะเช็คฮะ5-1เมื่อเดือนมิถุนายนนะครับผมขณะที่ยิบรอต้าก็ตามทรงครับ5นัดผ่านมายังไม่มีสักแต้มแพ้ทุกเกมยิง2เสีย17ประตูได้เสียติดลบอยู่15ลูกนะครับโดยทีมที่เสียประตูกับยิบรอต้านะครับผมล่าสุดก็คือหมู่เกาะแฟโรนะครับที่เอาชนะยิบรอต้าไปได้2-1กับอีก1ทีมก็คือมอนเตเนโกรนะครับผมที่เอาชนะยิบรอต้าไปได้3-1แต่ถ้าการเจอกันของทั้ง2ทีมนะครับแมตช์ล่าสุดในรายการเนี้ยที่บ้านของยิบรอต้ารู้ไหมครับว่าจบเท่าไหร่ครับโอ้โหโครเอเชียบุกไปเอาชนะได้7-0ครับยับเยินยู่ยี่สุดๆนะครับผมแล้วก็ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นครับก็มีเจอกันเมื่อปี 2015 นะครับผมเป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องตอนนั้นก็เป็นโครเอเชียที่ถล่มเอาชนะไปได้4-0นะครับอย่างที่ทราบครับว่าเกรดมันค่อนข้างต่างกันเยอะพอสมควรเลยนะฮะส่วนสภาพความพร้อมของทีมวันนี้ครับเอาแค่โครเอเชียพอนะใครขอยิบรอต้านี่เดี๋ยวจะตีมือให้เลยนะครับทางฝั่งของกุนซือโครเอเชียครับสลาโกดาลิชวันนี้มีตัวเจ็บตัวเดิมเป๊ะครับโจซิฟยูราโนวิชแล้วก็ทางด้านของโจซิฟสตานิซิชนะครับนอกนั้นลงสนามกันได้หมดครบครันครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของมาริโอปาซายิสนะครับผมตัวเก่านะฮะแล้ววันนี้เนี่ยกองหน้าเนี่ยน่าจะใช้ทางด้านของฟรานโยอีวานโนวิชนะครับผมจากเบนฟิก้าลงเป็นตัวจริงหน่อยเพราะถือว่าลองทีมได้นะเจอทีมระดับยิบรอต้านี่มันชิวๆอยู่ละกับอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากครับเล่นอยู่ที่โวล์ฟบวกอย่างลอฟโลเมเยอร์นะครับวันนี้เชื่อว่าน่าจะมีโอกาสได้ลงสนามเป็นตัวจริงเช่นกันขณะที่เกมรับครับคงใช้ทางด้านของดูเตคาเลต้าคาเนี่ยเป็นตัวหลักเหมือนเดิมนะครับผมแต่ก็เชื่อว่าน่าจะมี rotation กันเยอะนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับขณะที่ยิบรอต้าครับก็เอาสักนิดนึงนะกุนซือสกอตเวสแมนนะครับวันนี้เนี่ยก็ไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวแบนนะครับแล้วนักเตะบางตัวไม่น่าเชื่อผมไปส่องมานะมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งครับกองหน้าอย่างเจมส์แคลลอนนะครับเล่นอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุด U21 ด้วยนะครับผม <laughs> อาจจะดูซิว่าจะไหวหรือเปล่าในขณะที่นักเตะบางตัวเนี่ยยังเป็นนักเตะกึ่งอาชีพด้วยซ้ำครับคือแบบบางคนเป็นช่างไม้นะเป็นพนักงานในบาร์อะไรแบบเนี้ยนะฮะ อ่ะมันสู้กันไม่ได้อยู่แล้วล่ะอันนี้ผมว่าหลายคนคงจะทราบแต่อยู่ที่ว่า โครเอเชียจะยิงเยอะหรือเปล่าเราก็ต้องไปดูที่แรงจูงใจนะครับผมคือดูปัจจุบันเนี่ยโครเอเชียแต้มเท่ากับเช็กแต่ว่าแข่ง น้อยกว่า1เกมนะครับวันนี้ขอแค่ชนะยังไงก็ฉีกเป็น16คะแนนอยู่แล้วนะครับผมและกลุ่มนี้เนี่ยมีทั้งหมด5ทีมนั่นเท่ากับว่าทุกทีมต้องแข่ง8เกมครับจบแมตช์นี้เนี่ยโครเอเชียจะเหลืออีกแค่2เกมนั่นหมายความว่าวันนี้ขอแค่ชนะก็เพียงพอแล้วแต่ระดับโครเอเชียครับผมโอ้โหมันเล่นในบ้านอะ เจอยิบรอต้าแล้วไอตัวสำรองมันก็อยากจะโชว์ฟอร์มนะผมเชื่อว่ายังไงโครเอเชียวันนี้ถ้าเคยบุกไปเยือนแล้วยิงได้7ลูกเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับที่เล่นในบ้านแล้วมันจะยิงได้ ไม่ข้าม5ลูกนะฮะที่พูดเลข5เพราะว่าวันนี้อัตราต่อรองเปิดมา4ลูกครึ่ง เหนื่อยนะแต่ผมว่าถึงที่สุดช่วงท้ายเกมโครเอเชียเอาได้ยิงได้ครึ่งแรกขอสัก3ลูกก่อนฮะน่าจะสบายแล้วล่ะนะคู่นี้อยู่ต่อเจ้าถิ่นโครเอเชียราคาต่อ4ลูกครึ่งไปนะครับถ้าใครใจไม่ถึงก็ผ่านไปนะแต่ผมเชื่อว่าน่าจะยิงได้อยู่ฮะ ถัดมาเรากลับมาที่กลุ่ม C กันบ้างนะครับผมตี 1:45 ครับวันนี้เดนมาร์กจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติกรีซนะครับผมวันนี้เตะที่ปาร์เกนสเตเดียมนะครับกรุงโคเปนเฮเกนนะฮะซึ่งสถานการณ์กลุ่ม C เนี่ยพลิกไปพลิกมาครับเอาตรงๆยังมีโอกาสเข้ารอบตกรอบด้วยกันทั้งหมดนะครับผ่านมา3เกมเดนมาร์กมี7คะแนนจากการชนะ2และเสมอ1แต่จุดเด่นคือเกมรับดีมากครับยังไม่เสียประตูเลยและยิงไปถึง9ลูกด้วยกันครับโดย2เกมหลังสุดเนี่ยชนะรวดเลยนะครับบุกชนะกรีซ 3-0 ตามด้วยบุกชนะเบลารุสนะครับที่สนามเป็นกลาง6-0ครับส่วนทางฝั่งของกรีซนะครับสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดี3นัดผ่านไปมี3คะแนนยิง6เสีย7ประตูได้เสียติดลบอยู่1ลูกนะครับไอตอนแรกเนี่ยก็เปิดมาดีชนะเบลารุสครับแต่2เกมหลังเนี่ยแพ้เดนมาร์กแล้วก็ล่าสุดอันนี้เสียหายหนักคือแพ้กับสกอตแลนด์นะครับผมคือมันแพ้ไอ้2ทีมที่แบบว่ามีโอกาสจะแย่งตำแหน่งเข้ารอบต่อไปได้ไงตัดเบลารุสออกไปก่อนเพราะว่าอันนี้ถือว่าอยู่ในยุคที่เบลารุสเนี่ยไม่เก่งนะครับคือกรีซเสียหายจัดๆวันนี้เนี่ยบอกเลย1คะแนนไม่พอนะต้อง3คะแนนเท่านั้นนะครับเกมล่าสุดแพ้เดนมาร์กมาแล้วไม่น่าเชื่อครับ3เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเดนมาร์กไม่แพ้กรีซเลยครับชนะ2แล้วก็เสมอไป1เกมนะฮะซึ่งพอไปดู ตัวผู้เล่นของเดนมาร์กก็พอจะเข้าใจเลยครับเพราะว่าเดนมาร์กยุคนี้เนี่ยถือว่ามีตัวที่เป็นสตาร์อยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับโดยในวันนี้นะครับผมทางฝั่งของกุนซือไบรอันเดรเมอร์ครับจะไม่มีนักเตะนะครับอย่างแคสเปอร์ดอลเบิร์กครับจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมรวมไปถึงทางด้านของโยนัสวินนะครับผมกองหน้าจากโวฟบวกเป็นแค่เท่านั้นเองนะฮะแต่ตัวหลักที่แบบเรารู้จักกันอย่างดีครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของรามุสฮอยลุนนะปัจจุบันเล่นอยู่กับนาโปลีครับรวมไปถึงกองกลางอย่างมิเกลดัมสการ์ดนะครับผมของเบรนท์ฟอร์ดตัวนี้เล่นโคตรดีเลยวันนี้พร้อมลงสนามได้หมดนะครับหรือแม้กระทั่งตัวเก่าๆครับผมอย่างเปียร์มีฮอยเบียกที่เล่นอยู่กับมาร์เซลวันนี้ก็พร้อมลงสนามเช่นกันมอร์เตนฮายูมันครับผมจากสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วก็ ปีกซ้ายครับอย่างแพทริกโดกูนะครับผมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและที่คุณเห็นว่ากองหลังเขาแข็งแกร่งมากคุณลองไปดูรายชื่อ3เซนเตอร์ฮาล์ฟครับยานิกเวสเตอร์การ์ดจากเลสเตอร์ซิตี้โยกิมแอนเดอร์เซนจากฟูแล่มครับผมแล้วก็แอนเดรสคริสเตนเซนจากบาร์เซโลนาผู้รักษาประตูมีแคสเปอร์ชไมเคิลครับปัจจุบันอยู่กับเซลติกนี่คือเกมรับคือแบบมหาหินเลยนะครับเนี่ย ทางฝั่งกรีซกันบ้างครับจริงๆก็ถือว่ามีทีมที่ดีเหมือนกันนะกุนซืออีวานโยวานโนวิชนะครับวันนี้เนี่ยจะขาดเป็นแค่ทางด้านของเรสซอสนะครับกองหลังของโอลิมเปียกอสเป็นแค่รายเดียวที่บาดเจ็บนะก็ถือว่าโดยรวมทีมสมบูรณ์ดีครับโดยเฉพาะทางด้านของวาเจลิสปาฟลิดิสนะครับกองหน้าจากสโมสรเบนฟิก้าวันนี้ลงสนามได้แล้วก็จะมีตัว playmaker อย่างคริสตอสโซลิสจากทางด้านของคลับบรูซอีก1รายด้วยนะครับขณะที่เกมรับเขาจะมีมาโรปานอสนะครับเป็นตัวหลักนะเซนเตอร์ฮาล์ฟจากเวสต์แฮมยูไนเต็ด ก็ถือว่ามีทีมที่ดีอย่างที่บอกไปแต่ถ้าเกิดเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ณตอนนี้เดนมาร์กดูดีกว่านะครับแล้วก็คุณภาพทีมการเป็นทีมเวิร์กอะไรพวกนี้ก็ดูดีกว่าด้วยโดยรวมนะดูดีกว่ากรีซนะครับผมและด้วยความที่เล่นในบ้านอ่ะแล้วกรีซเล่นภายใต้ความกดดันที่ต้องมาเปิดเกมรุกเข้าใส่อะไรแบบนี้ผมว่ากรีซลำบากครับวันนี้เนี่ยคือถ้าเกิดสมมติเจาะเดนมาร์กไม่เข้าเนี่ยดีไม่ดีช่วงหลังๆกดดันครับอาจจะเปิดช่องให้เดนมาร์กเจาะได้เช่นกันกองหลังเดนมาร์กดีมากครับโอกาสที่กรีซจะยิงใส่เดนมาร์กผมพูดเลยว่ายากยากสอเสือกันลันเลยล่ะเชื่อว่าวันนี้เนี่ยยิงกันน้อยและจะเป็นเดนมาร์กที่จะเอาชนะไปได้1-0นี่เป็นสกอร์เดียวที่คิดออกจริงๆณขณะนี้นะครับคู่นี้เปิดมาครับผมเดนมาร์กต่ออยู่ครึ่งควบลูกสกอร์สูงต่ำเปิดมา2ลูกครึ่งผมขออนุญาตฝากให้2บินเลยละกันนะอยู่ต่อเดนมาร์กเจ้าถิ่นราคาครึ่งควบลูกนะครับส่วนสูงต่ำผมขอให้อยู่สกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งแล้วกันนะครับเชื่อว่าเกมอึดอัดยิงกันยากครับผมการไว้2บินผมว่าไม่มีทางหลุดทั้ง2บินหรอกไม่เข้า2บินก็อาจจะเข้าบินหลุดบินอะไรแบบนี้นะฮะฝากไว้ตามนี้ครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับเราไปที่กรุงบูคาเรสต์นะครับผมวันนี้โรมาเนียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของออสเตรียครับในกลุ่ม H นะครับซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้ครับโรมาเนียเจ้าถิ่นเนี่ยอยู่ที่3นะครับ5นัดมีเพียงแค่7คะแนนเท่านั้นครับยิง10เสีย6ประตูได้เสียบวกอยู่4บอกเลยว่าโอกาสเข้ารอบต่อไปถือว่าริบหรี่จริงๆครับเว้นแต่วันนี้ต้องชนะออสเตรียให้ได้เท่านั้นนะครับและที่เหลือต้องฟอร์มดีจัดๆเลยนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแต้มห่างจากบอสเนียเฮอร์เซโกวีนารองจ่าฝูงเนี่ยอยู่ถึง6คะแนนเลยทีเดียวครับซึ่งก็อาจจะมีลุ้นอยู่นะเพราะว่าช่วงหลังๆเหมือนฟอร์มจะดีขึ้นมานะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็อุ่นเครื่องชนะมอลโดวามาได้2-1ครับแต่ว่าถ้าเกิดในรายการฟุตบอลโลกเองเนี่ย พลาดท่าไปเสมอไซปรัสนะ2-2เกมล่าสุดโอ้ทำแต้มหล่นไปเยอะเหมือนกันครับในเกมที่แบบไม่ควรจะพลาดนะฮะขณะที่ทางฝั่งออสเตรียครับลอยลำไปแล้วนะครับ5นัดผ่านไปเนี่ยมี15คะแนนเต็มนะครับผมยิง19เสีย2ประตูได้เสียบวกอยู่17ลูกนะครับชนะรวดทุกเกมและเกมล่าสุดนี่โอ้โหถล่มซานมาริโน่10-0นะครับ ชนะรวดทุกเกมอ่ะสั้นๆเลยจบนะครับก็โอกาสเข้ารอบสูงปี๊ดนะแทบจะ 100% ไปแล้วนะครับผมเจอกันล่าสุดนะครับก็เป็นออสเตรียนี่แหละที่เปิดบ้านเฉือนเอาชนะโรมาเนียไปได้2-1ถ้าย้อนกลับไปครับผมเมื่อปี 2020 นะครับเป็นยูฟ่าเนชั่นลีกลีกบีครับเจอกันเย่าเยือนตอนนั้นเนี่ยทีมไหนเป็นทีมเยือนทีมนั้นชนะนะครับก็แปลกอยู่เหมือนกันฮะแต่ณวินาทีนี้ผมว่าออสเตรียดูดีกว่านะและดูดีกว่าประมาณหนึ่งเลยทีเดียวครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ของทั้ง2ทีมครับเริ่มที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นโรมาเนียก่อนละกันนะกุนซือจอมเก่าครับผมเมอร์เซียลูเคสคูครับวันนี้เนี่ยจะมีตัวเจ็บอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ว่าที่ลงสนามไม่ได้แบบชัวร์ๆ 100% คือกองกลางจากเจนัวครับอย่างนิโคเลสตันคูยนะครับผมส่วนอีกหนึ่งตัวอย่างเดนิสดากรุสนะครับเดี๋ยวต้องรอเช็คฟิตอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพทีมโดยรวมถ้าออกมาแบบนี้นั่นถือว่าค่อนข้างจะ full team เลยทีเดียวนะครับนำโดยทางด้านของยานิสฮาจีนะครับผมที่เล่นอยู่กับสโมสรอันคยาสปอร์นะอันนี้ก็เป็นลูกชายของจอร์จี้ฮาจีตำนานของโรมาเนียนะครับรวมไปถึงเดนิสแมนด้วยนะครับผมที่ค้าแข้งอยู่กับ PSV Eindhoven ในลีกฮอลแลนด์นะครับผมนอกนั้นก็จะเป็นตัวแบบทั่วๆไปที่เล่นอยู่ในลีกยุโรประดับแบบเกรด B อะไรแบบนี้นะฮะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ยุคนี้โรมาเนียไม่มีสตาร์ดังนะครับขณะที่ออสเตรียครับต้องบอกว่าเป็นยุคที่มีสตาร์ดังหลายตัวเหมือนกันนะฮะแถมกุนซือก็เป็นระดับปรมาจารย์อย่างราฟลังนิชอีกด้วยนะครับวันนี้ขาด2ตัวเดิมนะครับก็คือทางด้านของแพทริกวิมเมอร์ครับกองกลางจากวอล์ฟบวกแล้วก็อีกหนึ่งตัวคือมาเทียสฮอนซักนะครับจากทางด้านของไฮเดนไฮม์นะฮะนักเตะออสเตรียหลายตัวนะครับเล่นอยู่ในบุนเดสลีกานะครับแถมมีตัวที่แบบระดับแบรนด์เนมมากมายไล่ตั้งแต่กองหลังครับมีเซนเตอร์ฮาฟจาก เรอัลมาดริดอย่างดาวิดอาราบ้าครับคอยยืนคุมอยู่แบ็คขวาอย่างสเตฟานพอชนะครับผมเล่นอยู่กับโคโมในอิตาลีครับแล้วยิ่งกองกลางและกองหน้านี่โอของดีเพียบครับมาเซลซาบิเซอร์ครับจากดอร์ทมุนด์นะครับ มิเชลเกโกริสนะครับตัวนี้เล่นอยู่กับบรอนบี้จะบอกว่าตัวนี้เล่นโคตรดีเลยโรมาโนชมิดนะครับผมอยู่กับเวเดอร์เบรเมนแล้วก็กองหน้าอย่างมาโกอานาโตวิชครับที่อยู่กับเซเวนาสเวดด้านะฮะนัดล่าสุดที่ชนะซานมาริโน 10-0 นี่แกยิงไป4ลูกเลยนะครับ พูดตรงๆเลยออสเตรียดูดีกว่าครับต่อให้ต้องบุกมาเยือนโรมาเนียก็ตามนะครับผมไอเกมแรกที่ชนะ 2-1 ดูเหมือนจะแบบว่า ชนะไม่ขาดอะไรแบบนี้ใช่ไหมคือแต่ต้องบอกก่อนนะว่าทางด้านของออสเตรียเองเนี่ย คือมันไม่เหมือนกับแมตช์ก่อนนะเพราะว่าแมตช์นี้โรมาเนียต้องมาเปิดเกมรุกเข้าใส่ครับนั่นทำให้อาจจะมีช่องให้ออสเตรียเนี่ยได้เจาะได้ง่ายๆเหมือนกันผมว่าถ้าแลกหมัดกันไปหมัดต่อหมัดออสเตรียหมัดหนักกว่าเยอะครับเชื่อว่ายังไงทีมเยือนบุกเอาชนะได้และเชื่อว่าน่าจะชนะแบบ ฉิวเฉียดนะแต่แค่ฉิวเฉียดเนี่ยก็เพียงพอที่จะทำกำไรได้แล้วนะครับเรเปิดมาทีมเยือนต่ออยู่ครึ่งลูกผมว่าเชียร์ได้อยู่นะผมว่าเฉือนครับ 1-0 2-1 ประมาณนี้นะครับคู่นี้อยู่ต่อออสเตรียทีมเยือนไปราคาครึ่งลูกครับ อ่ะก็ตามนี้นะครับครบถ้วนทั้ง 5 คู่เดี๋ยวพาทวนอีกรอบหนึ่งครับตัวแรกครับอยู่รองฟินแลนด์ราคา2ลูกครึ่งนะครับขัดใจใครหลายคนหน่อยขออภัยนะตัวที่2ครับต่อสกอตแลนด์ราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับตัวที่3ครับอยู่ต่อโครเอเชียราคา4ลูกครึ่งครับตัวที่4ผมฝากไว้2มิลนะครับผมอยู่ต่อเดนมาร์กครึ่งควบลูกครับและสกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งส่วนตัวชอบสกอร์ต่ำมากกว่านะสำหรับคู่นี้และคู่สุดท้ายครับอยู่ต่อออสเตรียทีมเยือนราคาครึ่งลูกนะครับเชื่อว่าน่าจะบุกมาเฉือนเอาชนะได้นะฮะสรุปวันนี้เนี่ย5คู่เนี่ยต่อไป4รอง1เดี๋ยวมาดูกันว่าผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ยังไงสักก็ตามแต่ฝากไว้ด้วยนะกิจกรรมทายผลสกอร์แจก iPhone 17 นะครับผมกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วไม่กี่วันนี้แหละนะใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มหรือว่าใครสนใจอยากจะสมัครนะครับผมเพื่อเข้าสู่การแข่งขันในครั้งนี้นะครับทักมาสอบถามหลังไมค์ได้เลยทาง LINE @บอม88นะครับผมอยากจะบอกว่านอกจากแจก iPhone แล้วเนี่ยมีแจกเงินรางวัลทุกเดือนด้วยนะโคตรคุ้มนะฮะรับรองสมัครมาเนี่ยไม่เสียหลายนะครับทักมาได้เลยนะครับผมแล้วก็ใครที่อาจจะยังไม่รู้จักผมยังไม่สนิทกันนะกดติดตามกด subscribe ไว้ได้เลยนะครับผมทำช่องนี้มาเนี่ย4ปีเข้าปีที่5แล้วนะครับยังไงเนี่ยไว้เนื้อเชื่อใจกันได้นะอยู่กันยาวๆแบบครอบครัวนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเพื่อนๆครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ